สบายดีป่าลุง มาพบมาพ้อกับช่องน้องแคนคือเก่า มื้อนี้น้องแคนก็พามาเอาเผิ้งหรือมิ่นนี่แหละป่าลุงเอ้ย
สบายดี สบายดีป่าลุง
สบายดี
เล่นป่าลุง น้องแคนสิซูมให้เบิ่ง
นี่ ยับเข้ามาใกล้ๆ
โอ้
เห็นบ่ นี่ยับเข้ามาทางนี้
นี่ป่าลุง
ไปนะบักโดนัท ลุงบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาว
นี่ป่าลุง
นี่ นี่
เอาแม่ถ่าย
เอานี่
นี่ เฮาย่านดิ อย่ามัน
เผื่อมัน
เอาแม่
นี่ นี่
แม่เอา ถ่าย เฮาย่าน
แคนย่านป่าลุงเลย
ฮังมิ่งป่าลุง แต่ว่าฮังใหญ่ป่าลุงเอ้ย
บ่ค่อยเห็นครับ
เห็นบ่
แล้วก็สิถ่ายป่าลุงเบิ่งเด้อป่าลุงเด้อนะ ฮังของเพิ่นนะป่าลุงเอ้ย
ฮังมิ่ง
แม่น แม่ก็คือแม่เผิ้งหั่นแหละป่าลุงเอ้ย พอน้องแคนสิเอาลุ้นนำกันป่าลุง สิได้หรือบ่ได้ก็ได้ ฮังเพิ่นก็บ่ใหญ่ปานใดดอก แต่แม่นี่เต็มที่เลยป่าลุงเอ้ย เต็มฮังเลย แม่ของเพิ่นก็ได้ หลานก็สิออกข้างนอกไปแล้วป่าลุง
สิออกไปไหน ให้มันสิจับให้
หลานก็ย่านป่าลุงเอ้ย น้องแคน น้องแพตตี้ออกนี่
มาแล้วมี
เออ สั่นออกเฟืองนะ เฟืองคือบ่มัดไว้อีกเฟือง
ขออันสิเกาะลง
ไปหาไปแพตตี้
เกี่ยวก็บ่เอามา
โอ้โห ไม่ โอ้โห
ลงมา เอามาเกาะ
ไปหามาอีกก่อน ไม่แข็งมา ไม่แข็ง เอามาเสีย
กำลังสิเอามิ่งป่าลุงเอ้ย ฮังบักใหญ่ จนอีกส่ำฮังเผิ้งป่าลุง แต่ว่ากำลังหาวิธีอยู่ป่าลุงเอ้ย เบิ่งอย่างหนึ่งคือเผิ้ง เด็กๆเพิ่นมาแล้วเพิ่นเห็นป่าลุงเอ้ย หลานก็สิลองเบิ่ง เออ ได้อยู่ เอาตัวแข็งๆ ดึงทกลง มันก็สิมีหนามนี่ป่าลุงเอ้ย โอ้ ตาย แม่เพิ่นก็บ้า โอ้ <coughs> มีหนามเพาะ พร้าก็บ่ได้ถือมาปะลุง
ขอเบิ่งแน่กล้องนั่นมันเงี่ยง
<laughs> สิลำบากเลยแหละปะลุงเอ้ย หักง่าไม้ออกก่อนปะลุง เพราะว่ามีหนาม แม่เพิ่นบินปะลุงเอ้ย แม่เพิ่นแตก ให้ใช้ไม้นะ เอาเข้ามา ต้อง มันใหญ่โพดบ่จัก เบิ่งต้น ตัวสั่นมึงนะ ไม้มันสิบ่หักบ่ แม่เพิ่นบินเลยปะลุงเอ้ย ทิ้งบ่ได้ปะลุงเอ้ย เพราะว่าแม่เพิ่นหลาย แม่เพิ่นหลายปะลุงเอ้ย ปาดโธ่ หลานก็เสี่ยงแล้วปะลุงเอ้ย ตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดแล้ว แม่น้องแคนหักไม้สั้นๆ เลย แม่น้องแคน บ่ หักไม้ตัวนั้น ไม้ตัวนั้น ไม้ตัวนั้น แม่น้องแคน แม่น้องแคนต้องหักไม้ตัวนั้นให้ เออ หักสั้นๆ เออ หักวางนั้นแหละ หักได้บ่ แม่เพิ่นเยอะเลยปะลุงเอ้ย โอ้ย หลานก็กลัวมากๆ เลยปะลุง แต่บ่ฮู้ว่าสิได้ให้น้องแคนหรือบ่ น้องแคนมาต่อยไข่มดแดง มาเจอแบบนี้ปะลุงเอ้ย หลานก็สิขอเอามิมเด้อปะลุง ขอให้ปลอดภัยปะลุงเอ้ย มื้อนี้ก็พระดังนำปะลุง ตอนนี้ก็สิให้แม่น้องแคนถ่ายคลิปปะลุง เพราะว่าหลานสิลงมือแล้วปะลุงเอ้ย ให้แม่น้องแคนถ่ายให้เบิ่ง หากะไพบาดนี้ปะลุง อ้าว กะไพบ่เห็น
กะไพได้นั้น ตีนเจ้า
กะไพบ่เห็นปะลุงเอ้ย ตายห่าบาด เอาปิ้นทางนั้นมา ปิ้นทางนั้นมา มันยาว ยาวโพด หัก
บ่ยาวเลย เอามาเกาะ
บ่ มันยาวโพด หักเบิ่งนี่ มันยาวโพด มันต่ำเด้ เฮาต้องอุด เพราะว่ามันยาวโพดปะลุงเอ้ย ดึงลงก็จะมันสิหลีหรือบ่ ขีด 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 ตอนนี้ก็ใส่ไฟ ใส่ไฟแหละปะลุงเอ้ย แม่น้องแคนมัดให้นี่ มัดเฟืองให้นี่ เบิดระบบเฟือง ไว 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 ไฟก็คุลงมาแล้วปะลุง ตอนนี้ เฮ้ย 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 เหม็นแข้ง ไฟสิลาม ไฟสิลาม เอาออกไป ไฟก็ลุกปะลุง ไปกันมา เอาถุงยางมาใส่ ตกเละเบิดปะลุงเอ้ย หัวน้ำแตกเบิด เพราะว่ามันอยู่ต่ำ เอาจับกล้องไปเลย ไป เอาไม้ เอาไม้ โอเค
จักหน่อยเห็นได้ปะลุงเอ้ย แม่มันเอาวน เคลียร์แม่มัน น้องแคนน้องแคน
รู้จะเข้าไป
โอเค
เอาเพื่องมาเอาเพื่องมาลูก
เอาเพื่องมาน้องแคน
เพื่องมาตัวนั้นนะเพื่องมา เพื่องมาน้องแคน
เอาเครื่องมาน้องแคน
เอาเพื่องมา
คนหยานั่น เอามาเรื่อยๆเลยเออนั่นแหละ จุดอุดเลยนะมันบ่ทันตายนะเอามาอีกเออ
เฮ็ดทั้งหัวมึงไง อยู่ห้างมันน่ะเบิ่งเลยโอ้ย
นี่ เอามา น้องแคนเอากล้องเลย
เนี่ย มา
มาพี่ก่อนไปลุง เออเจ็บเลย คืออีหยังตก ลุงเลย
มา
คลิปนี้น้องแคนก็สิได้ลาเลยเด้อปะลุง
เฮ้ย สบายดีป่ะลุง
เออบ่พาลาดอกปะลุงเลย ถ้าเบิ่งน้องแคนที่ถ่ายห้างเพิ่งให้เบิ่ง
ใครก็คือสีดำ นี่มันมี
มาลาก่อนเด้อ
เอาออก
เดี๋ยวนี้ปะลุงเลย ป้าจักเป็นอิหยังเบิดแหละ
ยา
อย่าไปจับมันสิตอด
แม่มันยังอยู่แม่มันสิตอดอีก
ก็แค่ ใช่เลยหัวหน้ามัน
น้ำโตจับมันเลย
แม่หัวหน้ามันเด้อันนี้บ่
เอ็น
ขี่มัน ดำคือหลืออยู่ปะลุงเอ้ย
กินบ่ได้เลย
เออไปหยัง มือขัดเอา
ฮะ อันอึงอันอึงอ่ะ
ล่าได้ไหม
บ้าจะเล่น
คลิปนี้น้องแคนกับที่ได้ลีเดอร์ปาลุงฝากเพิ่งฝากชมส่งน้องแคนฝากเป็นกำลังใจส่งน้องแคนหลายๆพวกกันมาคลิปหน้าสบายดีไปแล้ว